สวัสดีค่ะคุณหมู วันนี้โชคดีมากเลยนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันเกิดเพื่อนนะอวยพรวันเกิดให้เพื่อนหน่อย
อ่า Happy Birthday คุณแนนซี่ค่ะขอให้
แล้ววันนี้โชคดี
คุณแนนซี่สุขภาพแข็งแรง
วันนี้
มีความสุข สมปรารถนารวยๆเฮงๆ พรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะ คุณแนนซี่ค่ะ
ให้เหลือกินเหลือใช้ตลอด
สาธุ
รวมทั้งดิฉันด้วยค่ะพรุ่งนี้ดิฉันก็
ไปนะคะ
นี่วันนี้
รอลุ้นรางวัลใหญ่
เราโชคดีนะเฮ้ยอยู่ๆเรามาจอด
ค่ะ
อันนี้คือที่ไหนคุณนก
ค่ะ ที่เทวาลัยนะคะ
อาสม
วัดพระพิฆเนศ
มหาเศรษฐ
มหาเศรษฐี
ี
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออุ้ยวันนี้เราโชคดีมากเลยอ่ะ
ค่ะนนทบุรีนะคะ
เราจะมาฉลองวันเกิดคุณแนนซี่กันก็เลยมา
ตลาดบัวทองนะคะ
ค่ะ
เจออาสมพระพิฆเนศนะคะ ก็เลยได้มากราบขอพรเป็นสิริมงคลนะคะเอ่อเป็นวัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐี
ใช่ จ้ะ จ้ะ
สวยมากเลยค่ะสวยมากเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน อ้าวอาจารย์ อาจารย์อยู่ไหน
ค่ะ
อ่ะ
ช่องไปกับสายมูนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
ว่าอยู่ได้
ค่ะวันนี้นะคะก็เนื่องจากวันเกิดของแนนนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนด้วย
จุดชนะเดินไหว้คนก่อนนะครับเดินไหว้คนข้างหลังของอาจารย์สวยจะใช้เวลาประมาณแปดนาทีครับ
นะคะ ก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้แนน ได้มา
ดู
ไหว้บูชาพระพิฆเนศนะคะ
ตัวเอง
เรียกว่าที่งดงามที่สุด
เดินไหว้ไปที่แปดที่เก้าแล้วก็แลกของวัตถุมงคลก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะสาธุ อาเร็ว วันนี้รายการ
แล้วค่อยต่อเลย
เที่ยวไปกับสายมู มาชมที่นี่เลยค่ะ ตลาดบัวทองค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญกล้องไปข้างหน้าเลยค่ะ วันนี้ตากล้องสั่งมาจากฮอลลีวูด
จำไว้ด้วยนะครับว่าของเราปักอยู่ตรงไหน
ค้ามีแต่ไหนก็เช็คเปิดแล้วก็ปัก
มีหลายท่านปักไว้นะครับว่าลืม
ค่อยซื้อขาดตาม
ถ่ายไปทั้งกระถางเลยไม่รู้จะซื้อเลขไหนดีนะครับเยอะไปหมดเลย
สวยมากคุณนก
ถ่ายไปก่อนก็ได้ครับว่าของเราอยู่ตรงไหน ไว้เป็นหลักฐานนะครับหรือไม่งั้นก็ซื้อทั้งกระถางเลย
มากค่ะ อ๋อคุณนกสวยมากเลยนะดูสิ
ค่ะชุดชุดเท่าไหร่ ค่ะชุดละร้อยค่ะ ถ้าไหว้ทั้งองค์พ่อองค์แม่องค์แม่จะมีชุดละร้อยกับร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์
องค์พ่อร้อยหนึ่งค่ะ
สวยมากนะคะคุณนกดูสิ
ค่ะ สอบถามคุณยายกับน้องได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะสู้ขึ้นมาค่ะ น้องใหม่น้องครับ ดูได้เลยค่ะน้องใหม่ได้ของอะไรค่ะ
พระพุทธก็เป็นบริวารของพระแม่ค่ะ ก็ถือตาวันก็เหมือนแบบเป็นผูกโชคลาภอะไรอันไหนความรัก ความรักเหรอ ก็เป็น พระกฤษณะค่ะ พระกฤษณะกับแม่ราธาค่ะจะเกี่ยวกับความรัก คู่หรือว่าใคร ที่ คู่
สวยมากเลยค่ะ โอ้เขาสร้างได้สวยมากเลยนะดูสิ องค์พระแม่ลักษมีราชาแห่งเทพ เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จแล้วค่อยมาเก็บภาพเนาะ วันนี้รายการเที่ยวไปกับสายมูนะคะ ก็พามาชม นะคะ เทวาลัยที่งดงามมากเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นพญานาค สวยมากเลยที่เนี้ย
อย่าลืมสแกนแผนที่ด้วยนะครับไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วอย่าลืมสแกนแผนที่ด้วยจุดที่หนึ่งนะครับหน้าองค์พระพิฆเนศ มหาเศรษฐีองค์ปฐมแห่งมหาเศรษฐีนะครับ นี่นะครับคุณเชิญนะครับคุณเชิญ องค์ปฐมแห่งมหาเศรษฐีอันนี้เป็นปางที่หนึ่งเลยนะครับเป็นปางที่หนึ่งเลย ปางชี้มือขึ้นด้านบนนะครับสร้างครั้งแรกเมื่อปีพันเจ็ดร้อย
เข้าไปได้ไหมคะ อ๋อ
สามารถเข้าไปไหว้ได้นะครับสามารถ องค์พระแม่ เปิดประตูนะครับเดินขึ้นบันไดเปิดประตูด้านซ้ายมือไหว้เสร็จขอพรจะได้ออกประตูด้านขวามือ ด้านไหนสวยนะครับองค์พระแม่ลักษมีราชาโชคสวยงามงดงามนะครับงดงามมาก ให้ออกทางด้านขวาครับ เข้าด้านซ้ายออกด้านขวานะครับอย่าออกด้านเข้านะครับอย่าออกด้านเข้า ออกประตูด้านขวา ชีวิตเราจะได้เดินไปข้างหน้าตามเข็มนาฬิกานะครับอย่าทวนเข็ม อย่าเข้าทางออกอย่าออกทางเข้า ท่านที่สนใจเข้าร่วมพิธีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นขอให้ท่านแต่งกายสุภาพ ท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจประจำวันแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญไว้ณโอกาสนี้นะครับวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ประมาณหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก สวดไปถึงเช้าวันวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับทำพิธีสี่รอบแต่ละรอบจะขอพรไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ครบทั้งสี่รอบนะครับเรามีของมงคลแจกให้ด้วย
คือที่นี่เนี่ยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะวัดแห่งนี้นะคะก็มีอาจารย์ขอเชิญเข้ากล้องหน่อย
จุดที่หกเดินข้ามถนนเลยครับจุดที่หกเดินข้ามถนนเลยเทวดาจะอยู่ตรงข้ามถ้
วัดแห่งนี้เนี่ยนะเขามีบูชาพระพิฆเนศ
ำ
เขาเรียกวัดวัดชื่อยาวมากเลยเนาะ
ถูกต้องครับเดินข้ามถนนไปเลย
วัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐี
อืม
ใช่อาจารย์ค่ะ เนื่องในวันเกิดหนูดลบันดาลให้คณะเรามาที่นี่เนาะ
ใช่มัน
ซึ่งเป็นครั้งแรกด้วย
มันเหมือนจูนพลังจักรวาลมาที่นี่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอออยู่ๆ อยู่ๆตกใจเลยเนาะใช่
ที่แวะเข้ามานะ เพราะเราไม่นึกว่าจะมาเจอสถานที่อย่างนี้นะ เราก็ไป
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคุณหมู
เคยไปเทวาลัย พระประแดงก็เคยมาเนี่ยครับ
แต่ที่นี่เนี่ยโหงดงามมากเลย
ที่นี่สวยมากอลังการ
และกว้างมากเลยอาจารย์นะคะมีตั้งแต่พระพิฆเนศพระ
พระแม่ลักษมีพระแม่ทุลคา
เจ้าแม่ลักษมีใช่ไหมตัว ใช่โอ้โหนี่เป็น Amazing Thailand เลยนะเราไม่ต้องไปไกลถึงอินเดียใช่ไหมอาจารย์นะคะ
พิฆเนศ สวยงาม
เออ
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆและอาจารย์อวยพรวันเกิดให้เลยค่ะ ก็อยู่ใน
ครับ
บารมี
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะอาจารย์
ใช่ครับถ้ามาพิฆพระพิฆเนศเนี่ยต้องรวยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หาจุด
พอดี
สาธุ
ไหนไม่เจอทำได้นะครับหาจุดไหนไม่เจอทำได้
แนนซี่เนี่ย เขามาตรงนี้นะมันไม่นึกในฝันว่าจะมาตรงนี้ได้อะ
เออแล้ววันนี้เราก็บังเอิญกันมาเลยนะ
เรามาขอความรวย ขอความรวยนะครับรวย
เออ ค่ะ
รวยอย่างเดียวเลยครับมาที่นี่นะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญนะครับมาที่นี่นะครับ
ที่นี่อยู่ตรงตลาดบัวทอง
เพราะว่า เออเรามาเยี่ยมนะครับ
นะคะ เรามาเยี่ยมบิ๊กโจ
ดีโจนะ
ที่ร้านปลานเอมก็เลยน้องนกก็ทักว่าอุ้ยพี่แนนที่นี่สวยจังเลยเราบอกเอ้ยเราแวะเข้าไปดูดีไหมไม่เคยไม่เคยมา กลายเป็นโอ้โห Amazing เลยใช่ไหม
ที่สุด
นะ
สวยงาม
ที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่วัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ที่ตลาดบัวทอง
มาก บัวทองค่ะถนนกาญจนาภิเษก
ใครที่อยากจะมา ก็สามารถจะมาขอพรได้นะคะ ก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะเที่ยวไปกับสายมูของเรานะอาจารย์ เราก็วันนั้นเราพาไปวัดจีนใช่ไหมวันนี้เราพามาวัดแขก
วัดทิพย์ ทิพวารีเอ่อวันนี้เรามาวัดแขก
นะคะ ก็สนใจนะคะก็โทรมาได้กดไลค์กดติดตามนะอาจารย์
ใช่ครับ
ศูนย์ แปดห้า
ค่ะ
เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ เที่ยวไปกับสายมูกับรายการเรานะคะ มาดามหมู มาดามแนนท่านสินแส
ค่ะค่ะ
นะครับ
มาดามทิพย์นะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆกันเลยค่ะนะคะก็เราจะไปเที่ยวสายมูกันอีกที่ไหนโปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวัน
ค่ะ สวยงามมาก
วาเลนไท
ค่ะ
น์
ใช่ครับ
ขอให้มาดามแนนซี่มี
วันเกิดหนู
เงินมีความสุขทุกทิศทุกทางหลั่งไหลมาขอบารมีพระพิฆเนศวันนี้ที่เรามากราบขอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บารมีพระแม่มุรคาพระแม่ลักษมีพระแม่ทุกพระองค์ที่สถิตอยู่ณอาสมแห่งนี้นะคะจงดลบันดาลให้คณะเราโชคดีมีความสุขมีเงินมีทอง
ค่ะ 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 ค่ะ
สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสาธ
ค่ะ
ุ
อ่างั้นเดี๋ยวเรา
และท่านผู้ชมด้วยนะคะ
เราพาไปชมรอบๆเลยนะ
สาธุค่ะ
ได้ได้ครับเรา
อาจารย์อ่า เชิญเลยค่ะ อ่า คุณนกก็ถ่ายไป ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีลูกปั้น โอ้เรายังไม่ได้ไปนี่ถ้ำมหาสมบัติเร็ว อาจารย์ถ้ำมหาสมบัติ คุณนกไปข้างหน้าเลยค่ะถ้ำมหาสมบัติ อาจารย์ศิวนาคาก็ให้เราเข้าไปไหมเนี่ยถ้ำมหาสมบัติศิวนาคานะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราไปชมพระพิฆเนศนะคะ ไปบูชานะคะ แล้วก็พระแม่ลักษมี อันนี้เป็นถ้ำศิวะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย มีน้ำด้วย สวยมากค่ะ ตอนนี้เข้ามาที่ถ้ำพระศิวะ สวยมากเลยค่ะ ข้างในสวยมากเลยค่ะ
แล้วมาเลี้ยงหกสิบเลยคือ ด้านนี้หกสิบเลย
ถ้ำมหาสมบัติศิวนาคา
ใช่ โอเคเสร็จแล้ว
อาจารย์เข้าไปดูข้างในยังคะ อ๋องั้นอาจารย์เดินทางนี้เลยค่ะ อาจารย์เดินตรงออกไปข้างนอกเลยค่ะ
เข้าซ้ายออกขวานะครับอย่าย้อนสอน อย่าย้อนสอนออกมานะครับทิ้งเข้าไปในศาลานะครับ มีสามผมเทวดานะครับที่เทวอะไรเข้าซ้ายออกขวานะครับ อย่าทางเข้าหรือเข้าทางออก จุดที่สี่ในเทวาลัยพระพิฆเนศแบบไทยนะครับก็เรียกว่าต่างๆเข้าประตูด้านซ้ายนะครับแต่เข้าประตูด้านขวา
ดูโซลาร์เซลล์ ของเยอะ สักลูก
ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ สวยมากค่ะ โอมนะโมนาคราชานมยา คำอธิษฐานขอพญานาคนาคราชโปรดคุ้มครองข้าพเจ้าให้ปลอดภัย ข้าพเจ้า สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชม รอบๆกันเลยค่ะ